บอกได้เลยว่า สบาย เอาไว้ไปแคมปิ้งนะคะ แม่ไปแคมปิ้งกันค่อนข้างบ่อย คือชอบ ชอบมากแล้วเราต้องมีตัวนี้ติดไว้ค่ะ เราสั่งมาสองตัวเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีสีอะไรบ้าง โอ้แกะยากอยู่นะคะ คือค่อนข้างดีเลยค่ะ แบบสบาย ทำไมแกะยากจังเลยคะ นี่ค่ะเรียบร้อย เรามาดูกันค่ะ อันนี้จะเป็นสีอะไร ว้าว กางก่อนค่ะ นี่ มาดูอีกตัวหนึ่งค่ะ สำหรับ จะไปแคมปิ้งหรือไปนั่งที่ไหนสบายๆริมทะเล อะไรก็ได้ค่ะ นี่สั่งมาสองตัวเลย มาลองนั่งกันดูนะคะ นี่สบายมากเลยค่ะทุกคน ดูสีเขียวค่ะ สบายค่ะ ใครสนใจก็ ลองดูนะคะ นี่เราสั่งมาสองสีเลย สบายมาก โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ